มันก็ให้เป็นที่ผิดสังเกตอยู่หลายอย่างนะครับเรื่องของการประชุมครม.ที่สุดแล้วเนี่ยมีวาระจร
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพิจารณาลับนะฮะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกจากห้องนะครับแล้วก็มีข่าวตามมาหลังจากนั้นว่าเป็นการพิจารณาถึงร่างพระราชกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับขั้นตอนก็อย่างที่คุณศรีโชคได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเห็นชอบแล้วก็นำขึ้นทูลเกล้านำขึ้นทูลเกล้าเสร็จก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ให้มีผลบังคับใช้นะครับเนื้อหาบ้างนะครับเนื้อหาที่คณะรัฐมนตรี ที่มีข่าวออกมาเนี่ย บอกว่าหลักเกณฑ์ของนักโทษที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวก็คือเป็นผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีคดีทุจริตที่ดินนั้นสองปีซึ่งมันไม่เกินสามปีนายคนนั้นก็อายุเกินหกสิบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีการตัดคำแนบท้ายของพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีเนื้อหาระบุว่าของเก่าเนี่ยเขามีเนื้อหาว่า คนที่เข้าข่ายได้รับอภัยโทษ จะต้องเป็นโทษที่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดและไม่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะ ทั้งยังไม่มีการระบุถึงระยะเวลาการเข้ารับโทษด้วยสามอย่างนี้นะฮะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เกี่ยวข้องกับทุจริตแล้วก็ไม่มีการระบุถึงระยะเวลาการเข้ารับโทษนั่นหมายความว่าคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้คนที่ทุจริตคอร์รัปชันอย่างทุจริตการซื้อที่ดินอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดคุกก่อน นี่นะฮะ
แล้วก็โทษจำคุกไม่เกินสามปี
เออนี่นะแล้วมันก็ อดคิดต่อไปไม่ได้ว่าตัวของนางยิ่งลักษณ์เองเนี่ยนะฮะมีส่วนในการสมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าที่ ไม่ยอมกลับไปจากสิงห์บุรีกลับมาแล้วก็ ไม่เข้าประชุมครม.กลับมาแล้วก็เข้าสภาอยู่จนเย็น
ใช่ค่ะอยู่จนเย็นแล้วเนี่ยคือนักข่าวก็จะพยายามดักสัมภาษณ์นะคะทีนี้มีทีมรักษาความปลอดภัยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการดูต้นทางก่อนด้วยนะคะว่าเอ๊ะแล้วสื่อมวลชนที่ติดตามนายกเนี่ยกลับออกไปจากรัฐสภาหรือยัง
อ่า ครับ
ทางสะดวกหรือยังนะคะจะได้ให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคือเดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านซะประมาณนั้นนะคะ
อืม
กลุ่มสื่อมวลชนเองเขาก็รู้ทันค่ะก็ไปแอบซุ่มเอาไว้ก่อนไม่ให้ทีมรปภ.ของนายกเห็นนะคะพอนายกเดินออกมาจากอาคารรัฐสภาเนี่ยก็เลยโผล่ออกมา
อืม อืม
แล้วก็ได้ถามพอถามไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะก็ได้คำตอบแบบเดิมๆหนูไม่รู้นะคะก็คือว่า
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็บอกกันนะคะว่ารายละเอียดเนี่ยตัวเองยังไม่ทราบนะคะขอให้ท่านเฉลิมเป็นคนชี้แจงเพราะว่าคุณเฉลิมเนี่ยเป็นคนนั่ง
อืม
นั่งหัวโต๊ะนะเพราะนายกเนี่ยไปอยู่ที่สิงห์บุรีนะคะแล้วก็รองนายกคนที่หนึ่งคือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ก็ไปกับคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะกลับมาไม่ทันคุณกิติรัตน์นรนองรองนายกคนที่สองไปประชุมเอเปกที่ฮาวายสหรัฐอเมริกาลำดับหนึ่งลำดับสองไม่อยู่ก็ต้องลำดับสามก็คือคุณเฉลิมอยู่บำรุงนั่งหัวโต๊ะนะคะประชุมครม.เมื่อวานนี้แล้วความ
ครับ ใช่ครับ
น่าสังเกตอย่างหนึ่งที่หลายคนก็พูดถึงก็คือว่าเอาไปสิงห์บุรีจริงๆไปเช้าเย็นกลับไม่ใช่เหรอ
ครับ อืม
ต้องค้างด้วยเหรอนะเหตุผลที่ให้มาก่อนหน้านี้ก็คือประมาณว่าค่ำแล้ว
อืม อืม
เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ไม่มีระบบเรดาร์หรืออะไรก็แล้วแต่ทางเทคนิคเกรงจะไม่ปลอดภัย
อืม
ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทางแหล่งข่าวของกองทัพนะคะเขาก็บอกแบบนี้แหละค่ะบอกว่าทางทีมงานของท่านนายกเองเนี่ย
อืม
ก็แจ้งนะคะกับทางกองทัพบอกว่านายกเนี่ยติดภารกิจ ยังเดินทางกลับไม่ได้
อืม
นักบินเนี่ยเขาบินเอาเครื่องกลับมานะคะ เพื่อที่จะค่อยเช้าเนี่ยเมื่อวานนี้ค่อยไปรับมาใหม่
นี่
นะ
คือหนังสือจากสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยฮะเรื่องสิงห์บุรีเนี่ยที่บอกว่าอ้างว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่มีเรดาร์กลับไม่ได้เนี่ยนะฮะ หนังสือจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแจ้งมาที่กองทัพบก ขอสนับสนุนยานพาหนะรับส่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์พร้อมกับคณะติดตามและสื่อมวลชนรวมเกือบ ยี่สิบ คน เพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี โดยผบทบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบหมายให้ศูนย์การบินทหารบกจัดเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนจึงได้จัดเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด จำนวนหนึ่งลำ สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ สามสิบหก คน ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งกับกองทัพบกว่านายกรัฐมนตรีและคณะจะพักค้างคืนที่สิงห์บุรีหนึ่งคืนและจะเดินทางกลับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คือบอกมาก่อนแล้วว่าค้าง
อื
รู้อยู่แล้วว่าค้าง
ม อืม
ใช่ไหมฮะบอกแล้วว่าค้างแล้วจะกลับวันที่ สิบห้า โดยให้เหตุผลว่านายกติดภารกิจ จึงยังเดินทางกลับไม่ได้ นักบินก็เลยเอาเครื่องกลับไปที่ศูนย์ บินทหารบกตอนทุ่มครึ่งแล้วก็มารับคณะของนายกอีกทีในตอนเช้านะครับ แหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพบกนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด จะไม่มีเครื่องช่วยบินเวลากลางคืนอย่างสมบูรณ์แบบแต่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ก็สามารถเปิดไฟนำทางการบินและนำขึ้นเครื่อง และนำขึ้นเครื่องบินได้หากทัศนวิสัยอยู่ในขั้นที่ดีซึ่งคืนวันที่ สิบสี่ เราก็คงจะเห็นว่าไม่มีเมฆฝนไม่มีลมกระโชกแรงนะครับอีกทั้งระยะทางระหว่างสิงห์บุรีกับกรุงเทพมันก็ใกล้กันนะครับแล้วเดิมนายกรัฐมนตรีจะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจแต่ได้มีการเปลี่ยนมาใช้ฮอ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด แทนซึ่งการที่กองทัพบกเลือกส่งฮอ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ไปสนับสนุนภารกิจของคณะนายกเนื่องจากกรม ยุทธการทหารบกพิจารณาจากจำนวนผู้โดยสารเห็นว่าผู้โดยสารและสิ่งของต่างๆเนี่ยเยอะนะครับไม่เหมาะที่จะใช้แบ็คฮอค ก็เลยให้ใช้ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นี้ไปนะครับนี่นะฮะ
คือไปกันเยอะหลายคนสามสิบกว่าคนก็เอาลำใหญ่ไปรับ
ก็ไปกันเยอะหลายคน ก็เอาลำใหญ่ไปรับ
ใช่
แล้วก็ถึงแม้ไม่มีเรดาร์แต่ว่ามันก็มีไฟสำหรับส่องนำทางการบินนะครับแล้วคืนวันที่สิบสี่ไม่มีลมกระโชกแรง
ไม่มีเมฆฝน
ไม่มีเมฆฝนระยะทางไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะฮะสิงห์บุรีกับกรุงเทพเนี่ยโอ้โหถือว่ามันมันใกล้มากนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีการรายงานด้วยนะคะบอกว่า ในช่วงที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็มีการมอบหมายให้คุณเฉลิมนะคะมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเข้ามาเป็นรองนายกก็เพื่อการนี้คือขออภัยโทษให้คุณทักษิณโดยตรงนะคะ ตอนนี้ก็เลยอาจจะเป็นจังหวะอันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะคะอาจจะเป็นจังหวะค่ะที่ว่าอาศัยช่วงชุลมุนทางด้านของพรรคฝ่ายค้านหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็คือสนใจเรื่องน้ำท่วมกันก็เลยเดินหน้าซะเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารอให้สถานการณ์ต่างๆกลับเข้าสู่ภาวะปกติการเดินเรื่องขออภัยโทษให้คุณทักษิณจะกระชั้นชิดเกินไปแล้วก็อาจจะไม่สำเร็จนะคะแล้วก็การที่ใช้ช่วงเวลาว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินทางกลับกรุงเทพไม่ได้เนี่ยนะคะ
อืม อืม
เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมครม.ก็จะได้เป็นการกันคุณยิ่งลักษณ์ออกไปว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้จะได้ไม่มีข้อครหาจากสังคมว่า น้องสาวช่วยพี่ชาย
แล้ว มันก็จะมีคำถามจากสังคมว่าในที่ประชุมครม.หรือคนอื่นๆในซีกของรัฐบาลเนี่ยพยายามกันคุณยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วคุณยิ่งลักษณ์รู้หรือเปล่า สมรู้ร่วมคิดในการที่จะกันตัวเองออกมาจากเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
รู้ไม่รู้ก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าโดยตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีต้องทราบต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ เออจะหนูไม่รู้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้